พระพุทธวรญาณทองสุวรรณสาโรมีนามเดิมว่าทองนาคประเสริฐเกิดเมื่อวันที่สองมกราคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ณ ตำบลบางพระ อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา เข้าพิธีบรรพชาเป็นสามเณรเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ณ วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม ซึ่งได้จำพรรษาอยู่ที่วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามมาโดยตลอด ท่านมีความขยันหมั่นเพียรในการศึกษาพระธรรมวินัยเป็นอย่างมาก โดยอุปนิสัยอ่อนน้อมถ่อมตน ขวนขวายในกิจที่ชอบของหมู่คณะ จึงได้รับความไว้วางใจจากพระเถรานุเถระให้ดูแลรับผิดชอบงานบุญต่างๆอยู่เสมอ และเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ ณ อุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม ซึ่งเป็นการอุปสมบทในพระบรมราชูปถัมภ์โดยมีสมเด็จพระสังฆราช ครั้งดำรงสมณศักดิ์ที่พระพรหมมุนีเป็นพระอุปัชฌาย์ ตลอดระยะเวลาที่รับใช้งานเพื่อพระพุทธศาสนา ท่านได้อุทิศตนเสียสละเพื่อพระพุทธศาสนาและส่วนรวมมาโดยตลอด และมีผลงานโดดเด่นมากมาย โดยงานด้านการปกครองท่านได้ดูแลคณะสงฆ์ในเขตปกครองจนพระภิกษุสามเณรมีระเบียบวินัยเป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใสศรัทธา ด้านการศึกษาท่านเคยเป็นกรรมการสนามหลวงทั้งในแผนกธรรมและแผนกบาลี ด้านงานเผยแผ่ท่านได้เทศนาสั่งสอนอบรมพระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาอยู่เนืองนิด และได้รับอาราธนาให้เป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนาในพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลจำนวนมากถึง หนึ่งร้อยเจ็ด ครั้ง นอกจากนี้ยังเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนาทางวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ด้านสาธารณูปการท่านได้บูรณะปฏิสังขรณ์วัดวาอารามทั้งในและต่างประเทศพร้อมทั้งสนับสนุนโครงการสังคมสงเคราะห์ต่างๆกว่า ยี่สิบ โครงการ ด้านการศึกษาสงเคราะห์ท่านได้ให้การสนับสนุนศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์รวมทั้งจัดตั้งทุนเพื่อการศึกษาของพระภิกษุสามเณรวัดพระธรรมกาย นอกจากนี้พระเดชพระคุณท่านยังเห็นประโยชน์และให้ความสำคัญกับการอบรมเยาวชนผู้เป็นอนาคตของชาติ ให้เป็นคนดีที่สมบูรณ์ทั้งความรู้และคุณธรรม สมดังคำขวัญที่ว่า บัณฑิตคือผู้มีความรู้ผู้คุณธรรม ซึ่งท่านเมตตารับเป็นพระอุปัชฌาย์ในโครงการอบรมธรรมทายาทบรรพชาและอุปสมบทหมู่ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เป็นต้นมา และที่สำคัญ พระเดชพระคุณท่านยังเมตตามาเป็นพระอุปัชฌาย์ให้แก่พระภิกษุวัดพระธรรมกายด้วย ด้านสมณศักดิ์ พระเดชพระคุณท่านได้รับสมณศักดิ์และหน้าที่ในตำแหน่งงานพระศาสนามากมายหลายหน้าที่ จนได้รับพระราชทานเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญที่พระกิติสารโสพล เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า จากนั้นได้สนองงานพระพุทธศาสนามาโดยตลอด จนได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์ เป็นพระราชาคณะรองชั้นหิรัญบัฏที่พระพุทธวรญาณ จะเห็นได้ว่าพระเดชพระคุณท่านถือเป็นแบบอย่างของพระมหาเถระ ที่ปกครองคณะสงฆ์ด้วยเมตตาธรรม เป็นผู้สนับสนุนทั้งการศึกษาและคุณธรรม ควบคู่กันไปแก่พระภิกษุสามเณรภายใต้การปกครอง เป็นที่ตั้งแห่งความร่มเย็นแก่ศิษยานุศิษย์ จากคุณธรรมอันงดงาม เป็นต้นแบบของพระมหาเถระผู้สงบเสงี่ยม มีเมตตาธรรมต่อผู้มาถึงเสมอ พระเดชพระคุณท่านจึงเป็นที่เคารพรัก สมควรแก่การบูชา น้อมนำความดีของท่านมาเป็นแบบอย่าง ดี เอ็ม ซี News รายงาน